สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID Line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่ดูนะครับหลวงพ่อบุญนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ชอบรายการไหนสนใจไหนก็โทรมาได้เลยครับ ID Line เบอร์โทรบนนี้เลยนะครับบนนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ นะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่หลวง นะพี่หลวงพ่อบุญนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะพี่600 บาทนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เหรียญหลวงพ่อกันนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะครับพิมพ์ขอเบ็ดนะครับพศ2469นะพี่พศ2469นะครับดูนะครับ สวยพี่สวยเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการนี้เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น ศิวลีนะเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ มาเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการนี้เอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับเป็นศิวลี หลวงพ่อกวยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่ง สวยๆเดิมๆพี่เป็นพระกิ่งวังหน้านะพี่สวยเดิมพี่เป็นเนื้อชุบทองนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับจะตอกคำว่าวางหน้าอยู่ที่ก้นนะครับอดกิ่งนะพี่กิ่งดังอยู่นะพี่ ดังนะพี่กิ่งดังนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูนะครับ ดูนะครับเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหล่อพี่หลวงพ่อเกษมเขียวมะโกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ ต่อโค้ดเลข200นะพี่เลข200โค้ดสวยด้วยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการนี้ผมเอา น่าจะเป็นเนื้อนวะด้วยพี่ เอาไป400 บาทพี่เอาไป400 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ หลวงพ่อเงินนะพี่เป็นพระหลวงพ่อเงินนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นพระ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ เป็นปี15คอแอลนะพี่สวยเดิมจริงๆนะพี่ ดูครับ ปี15คอแอลนะพี่ดูนะครับ พี่ดูครับตาจะเป็นเหมือน2ชั้นแล้วก็มีหัวตาพี่เหมือนขี้ตาพี่ เห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นพิมพ์คอแอลนับนิยมสุดของปี15เลยครับ ครับ แล้วพี่หูจะปิ้นมาด้านหลังแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ นะครับจะปิ้นมาด้านหลังแบบนี้เลยครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับสระอิก็จะเหมือนลูกศรธนูนะครับสระอิเหมือนลูกศรธนูนะครับ ดูนะครับต่อโค้ด1415ครับดูครับต่อโค้ด1415นะพี่ โค้ดจะประมาณนี้พี่จะประมาณนี้ครับพี่จะติด ประมาณนี้นะพี่ทุกองค์นะพี่จะประมาณนี้เลยครับจะไม่มีติดชัดกว่านี้นะครับ นอกจากจางกว่านี้นะครับ อันนี้จะเป็น15คอแอลเนื้อปากกาพี่กิ่งดังฟังชัดนะพี่เอา800 บาทพี่800 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น ตัวแมลง อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายนะพี่ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เนื้อกระไหลทองนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพศ2461นะครับพศ2461เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เหรียญหูเชื่อมนะครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นรุ่นแรกปี12นะครับเป็นรุ่นแรกปี12นะครับ มีจานนะพี่มีจานหน้าหลังเลยนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ครับมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับ ดูครับเส้นขนแมวนะพี่มีจานหน้าหลังเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี12นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญเสมา8รอบครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับจะมีเม็ดผดแล้วมีเส้นขีดลงมาพี่ดูครับตามซอกนะพี่นะพี่จะมีเส้นขนแมวนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับต่อโค้ดตัวนะด้วยนะพี่ดูนะครับมีเส้นขนแมว ในร่องโค้ดด้วยนะพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมครับดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูนะครับ เอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับดูนะครับ ดูนะครับ เอา600 บาทนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงนะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยพี่หน้าตาคมชัดจะมีเส้นขนแมวที่บ่านะครับ ดูครับที่หูนะครับพี่แล้วในรูหูก็มีขีดนะครับ ครับที่ศีรษะนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ดูครับปี03ครับตัวหนังสือพี่ดูครับคมชัดเป็นแท่งๆพี่โดเด็กขีดตรงนะครับ สวยพี่สวยเลยนะครับพี่ดูนะครับ ดูขอบนะครับเหรียญจะมีบ่านะพี่เหรียญจะมีบ่านะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นเลยพี่ หูจะมีบ่าสองข้างเลยพี่จะมีบ่าสองข้างเลยครับ เอา700 บาทนะพี่700 บาทนะพี่ได้มา2องค์นะพี่ องค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้พี่ดูนะครับ เราจะมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับพี่นะพี่แล้วก็ในร่องหูมีขนนะพี่นะครับที่ศีรษะครับ มีขีดนะครับคมๆเลยพี่ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดแล้วได้ขีดตรงครับ ดูครับ เหรียญมีบ่านะพี่เหรียญมีบ่านะครับ ดูครับ เห็นไหมเหรียญจะมีบ่านะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆตัวหนังสือเป็นแท่งๆแท่งๆเลยครับดูนะครับ ดูครับ สวยพี่สวยพี่เนื้อกระไหล่ทองหายากอยู่นะครับพี่เอา700นะพี่เอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นมีดนะครับเป็นมีด นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับผมดูเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูนะครับเก่าๆพี่เป็นมีดปากกาพี่ดูนะครับ ด้ามน่าจะเป็นกระดูกนะพี่ปอกกระดูกนะพี่เก่ามากเลยพี่ดูนะครับเก่ามากเลยครับดูนะครับ เก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยครับดูนะครับ เอา700พี่เอา700 บาทนะพี่ดูนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะพี่ราคาแบ่งปันเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ เอา700 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ เอ้ยไม่ใช่รุ่นแรกพี่เป็นรุ่น2นะพี่รุ่นมังกรคู่นะพี่สวยๆเดิมๆนะพี่ ดูครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่น2ของท่านนะพี่ไม่ใช่รุ่นแรกนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับมีขีดที่เท้ามังกรด้วยพี่นะพี่ ดูครับ สวยพี่สวยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับพี่ ดูครับ เป็นเหรียญมังกรคู่นะพี่ ดูครับสวยเดิมพี่ด้านหลังจะมีจานด้วยพี่ด้านหลังมีจานด้วยนะครับ ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่เอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อจันทร์นะพี่วัดศรีเทพนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพปี 2500 นะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพปี 2500 นะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ออกปี 07 นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่จะมีเลขนี้ครับ Z19 นะครับหรือว่า219นะครับพ.ศ. 2507 นะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่มีเส้นขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเหรียญจะหนานะครับเหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูนะครับ ดูครับมีเส้นเหมือนเสาอากาศอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทพี่600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่พิมพ์ขี้ตาพี่พิมพ์ขี้ตาพี่ดูครับ สวยมากเลยพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับขี้ตาสี่ชายนะพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆดูครับเป็นพระหล่อโบราณนะพี่ก้นหยอดนะครับ โดยพี่ก้นหยอดนะครับสวยเดิมมากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ ดูครับเป็นพระหล่อโบราณนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับพ.ศ. 2459นะครับ2459นะครับพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ นะเป็นขอบกระบอกนะพี่เอา600 บาทพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตา สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ดูนะครับ ดูครับ เป็นพระปิดตานะครับพี่ จัมโบ้1นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่ดูครับพี่ดูนิ้วนะพี่คมชัดเป็นแท่งๆเลยพี่ดูครับ ดูครับใบหูพี่จะมีเหมือนขีดนะครับเห็นไหมพี่สองฝั่งเลยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ด้านล่างจะฝังตะกรุดอยู่นะพี่ด้านล่างจะฝังตะกรุดอยู่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับ ดูครับเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ มีเส้นผมหลวงพ่อด้วยพี่มีเส้นผมหลวงพ่อด้วยนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นเหรียญเลื่อนนะครับปี08นะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับปี08นะครับดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ หน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูครับสวยๆพี่ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ดูนะครับด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมหน้าตาท่านเหมือนมีชีวิตเลยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับพี่เป็นเหรียญเลื่อนปี08นะครับผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อจาดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดรุ่นแรกนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ด้านหลังได้เขียนว่าจอเจริญลาภนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ หูเชื่อมนะเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมพ.ศ. 2484นะครับ2484นะครับ เอา500พี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อทานะครับ รุ่นแรกนะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเนียงนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ เจ้าคณะ นะพี่แขวงสองพี่น้องพี่เหรียญที่ออกสุพรรณบุรีนะครับพ.ศ. 2468นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เนื้อกระไหลทองครับเหรียญหูเชื่อมด้วยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ดูนะครับ นะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ดูครับ ขอบเรียบๆพี่แล้วก็จะมีรอยแทงตะไบตามพื้นเหรียญนะพี่ เอา600พี่เอา600นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์พระรอดนะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ นะครับเป็นเนื้อว่านครับปี97นะครับผมเอา600 บาทนะพี่เอา600 บาทนะพี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญพ.ศ. 2461นะพี่ดูนะครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฟักนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฟักนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมด้วยพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฟักนะพี่สวยๆเลยครับเก่าๆเลยครับ ดูครับ เอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่เหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงรุ่นแรกนะครับพ.ศ. 2506นะครับพ.ศ. 2506นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับพื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งทั่วไปนะพี่ ดูขอบนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยครับ ดูครับ นะครับที่หูมีขีดนะครับเอา600 บาทนะพี่600 บาทพี่ดูเส้นผมนะครับ พี่จะเป็นเส้นๆเห็นนะพี่เป็นธรรมชาติเลยครับ เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อวันนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ น่าจะคมชัดรองเจ้าคณะจังหวัดตรังนะพี่ ดูครับเป็นพระภาคใต้นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ ดูครับ สวยพี่สวยเดิมเลยพี่ผมเอา600 บาทนะครับเป็นเนื้อปากก้านะพี่เป็นเนื้อปากก้านะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญไพลีพินาศนะพี่เป็นเหรียญไพลีพินาศนะครับดูนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาส้มนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาส้มนะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ เอา600 บาทนะครับพ.ศ. 2495นะครับเป็นเนื้อเงินนะพี่เป็นเนื้อเงินนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ผมเอา600 บาทนะครับพี่สวยๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดปี05พี่ปี05หลังหนังสือนะครับ มีเสาอากาศนะพี่มีเสาอากาศนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับ ด้านหน้าเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูนะครับ เอา700 บาทนะพี่เอา700 บาทนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดอีกหนึ่งรายการอันนี้จะเป็น หน้าอาปาเช่ปี05นะครับหน้าอาปาเช่ปี05นะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่เนื้อทองแดงนะพี่บางคนเขาเรียกเนื้อทองแดงเถื่อนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เนื้อมันจะออกแดงๆเลยครับ พิมพ์นิยมนะครับแข้งขีดนะครับนิยมแข้งขีดเดิมมากพี่องค์นี้เดิมๆเลยครับเอา600นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันครับดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่สวยๆเดิมๆดูเส้นน้ำตกคมๆชัดๆเลยครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับใยแมงมุมขึ้นเลยพี่ขนาดเช็ดไปบ้างแล้วนะพี่ <laughs> ใยแมงมุมขึ้นเลยครับพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับ ดูนะครับ เอา500พี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญวัดกลางวังเย็นนะพี่เป็นเหรียญวัดกลางวังเย็นนะพี่พ.ศ. 2461พี่จะเป็นเหรียญคล้ายๆหลวงพ่อฟักเลยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ด้านหน้าจะคล้ายๆกันจะแตกต่าง ที่คำเขียนด้านหลังเฉยๆนะพี่ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ดูครับ แล้วก็หน้าตาพี่ หน้าตาหลวงพ่อจะ ไม่เหมือนกันครับพี่อันนี้ที่เขียนว่า วัดกลางวังเย็นนะพี่เป็นหลวงพ่อวัดกลางวังเย็นนะครับผมเอา600บาทนะครับ600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดครับเป็นหลวงพ่อทวด ปี2500ครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูนะครับ ดูครับที่กลีบบัวก็มีเนื้อเกินนะพี่ที่กลีบบัวจะมีเนื้อเกินอยู่นะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ น้องหนูแตกด้วยพี่น้องหนูแตกด้วยครับสวยเดิมคมชัดเลยครับ รายการนี้ผมเอา600บาทนะครับเอา600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จอันนี้ได้มาเมื่อวานพี่ได้มาเมื่อวานพี่ เมื่อวานมีคนมาต่อเยอะมากพี่แต่ขาดทุนนะพี่ดูนะครับเปิดไป500เองพี่เปิดด้วย500เองครับพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมมากพี่ดูนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมเก่าๆพี่ แกะมาจากกรอบทองพี่เลี่ยมหนามากพี่ร้านทองส่วนมากจะเลี่ยมหนานะครับ สวยครับสวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ผมเอา ไป500พอพี่เอาไป500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับรุ่นสร้างบารมีปี19นะครับรุ่นสร้างบารมีปี19สวยๆเดิมๆพี่ นะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับ ปี19นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ต่อโค้ดชัดเจนดูมีขีดเนื้อเกินนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่มีจานหน้าหลังนะครับมีจานหน้าหลังนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับเอา600นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อขาวนะครับวัดหลักสี่นะครับพ.ศ. 2469นะครับพ.ศ. 2469พี่ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับสวยๆเดิมๆพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับวัดหลักสี่นะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูนะครับ ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460นะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ เราเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปี2460นะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับพี่ดูนะครับ ดูครับผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระ รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ สวยๆพี่รุ่นเปตงนะพี่ดูครับเป็น ผมดูเป็นเนื้อนวะนะพี่น่าจะเป็นเนื้อนวะนะพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ยาขัดแดงๆนะพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ เลขโค้ด148นะครับเลขโค้ด148นะครับดูนะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อนวะนะครับรุ่นเปตงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เอา600พี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงนะพี่เป็นเหรียญทรงน้ำเต้าแบบนี้เลยครับดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับเป็นเหรียญน้ำเต้านะพี่ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อจันทร์นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะพี่วัดหนองหนูนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะพี่สวยๆนะครับปี2478นะครับปี2478นะครับสวยๆ เดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา 500 บาทพี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกปี04ครับเป็นเนื้อปากก้าพี่หายากนะครับเป็นเนื้อปากก้าพี่ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับ ครับวอลแหวนมีเนื้อเกินครับคงห่วงเหมือนมีปิงเกาะขอบองซาโลปิ้นลงมาพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อปากก้าหายากนะพี่เป็นเนื้อปากก้าหายากนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ขอบนะพี่ขอบตัดนะพี่เหรียญจะหนานะพี่เหรียญจะหนานะครับดูด้านหลังพี่ ครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับ สวยๆเดิมๆพี่จะมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากพี่ดูนะครับอันนี้มีตัวตัดนะพี่อยู่ระหว่างเข่าหลวงพ่อนะพี่ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะพี่เอา700 บาทนะครับเป็นเนื้อปากก้านะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพ.ศ. 2484นะครับพ.ศ. 2484นะครับดูนะครับ ดูครับเป็น หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับมีขีดตรงนี้นะครับพี่ ระหว่างเสาศาลากับเลข4นะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับ หูเชื่อมนะพี่หูเชื่อมนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ สมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จ เกศชโยนะพี่7ชั้นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับเป็นพระสมเด็จเกศชโย7ชั้นนะครับดูนะครับ ดูนะครับพิมพ์อกตลอดนะพี่หรืออกล่องนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์7ชั้นอกตลอดนะครับเอา500 บาทนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่รายการนี้จะเป็น น้ำบัตรนะพี่เป็นน้ำบัตรนะพี่อันนี้ ของเมื่อวานนะพี่เป็นของเมื่อวานนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับเป็นน้ำบัตรของหลวงพ่อกวยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ นะครับ มีตาวัดอยู่ด้านหลังด้วยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับเห็นไหมพี่ ที่ล็อกเก็ตเป็นกระดาษหนังไก่เห็นไหมพี่ ล็อกเก็ตเป็นกระดาษหนังไก่มีจานมือด้วยนะพี่มีจานมือนะครับ เขาเรียกว่านำบัตรหลวงพ่อกวยนะพี่ดูครับเอา500 บาทนะพี่เอา500 บาทนะครับ หมดแล้วนะครับพี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนนะครับโทรเบอร์นี้เลยครับ 0928342835 นะครับหรือทัก ID Line 0928342835 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม